เรือยาวประเพณีสนามวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในรอบคัดเลือกวันนี้นะคะสนุกตื่นเต้นค่ะและล่าสุดนั้นได้4ทีมสุดท้ายในประเภท30และ55ฝีพายเรียบร้อยที่จะไปแข่งขันกันต่อค่ะ เรือยาวรอบคัดเลือกบริเวณแม่น้ำป่าสักหน้าวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้แข่งขันถึง60เที่ยวนะคะในประเภทเรือยาวเล็ก33ฝีพายชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ4ทีมสุดท้ายที่เข้ารอบได้แก่คนสวยเมืองเพชรกระทิงแดงเพชรนาวาพอหลวงพ่อโตและเจ้านางนะคะขณะที่เรือยาวใหญ่55ฝีพายชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศของพระเทพรัตนากรเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นมี4ทีมเข้ารอบได้แก่สิงห์อีสานสิงห์ปทุมประดู่เงินและพอหลวงพ่อโตค่ะส่วนทีมที่ตกรอบวันนี้แต่กลับชนะใจกองเชียร์ก็คือทีมเรือจมื่นไวจากวัดตะเคียนเลื่อนจังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่งใช้ฝีพายเด็กระดับประถมและมัธยมต้นได้รับฉายาว่าฝีพายนมกล่องค่ะผสมผสานกับผู้ใหญ่ลงพายแข่งขันเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ซึ่งน้องๆกลุ่มนี้บอกว่าชื่นชอบกีฬาเรือยาวมากและจะกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้เมื่อโตกว่านี้ค่ะ
วันนี้ตกรอบไม่เสียใจนะ
ไม่เสียใจครับ
เพราะอะไรครับ
ยังเป็นเด็กอยู่เดี๋ยวพอโตขึ้นเดี๋ยวก็มาทำใหม่ได้
อีกกี่ปีจะโตครับเนี่ย
เดี๋ยวจะไปอยู่นนท์แล้ว
เราจะกลับไปซ้อมไหม
ก็ไปอยู่นนท์ไปอยู่โรงเรียนกีฬานนท์
ไปพัฒนาตัวเอง
ครับ
ค่ะในอนาคตเราหวังว่ายังไง
ก็จะทำให้ดีขึ้นอีกครับ
โตขึ้นนะว่ายังไงนะโตขึ้น
มาแชมป์
จะเอาแชมป์ไม่ได้ครับ
ก็ ขอให้ติดตามเรือหมื่นไว้นะครับ เดี๋ยวโตขึ้นก็มาเอาแชมป์เนี่ยครับ
สำหรับการแข่งขันช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นรอบคัดเลือก40ฝีพายเพื่อคัดให้เหลือ4ทีมค่ะและประเภท30 40และ55ฝีพายในรอบชิงชนะเลิศรวมถึงรอบชิงอันดับที่3บ่ายวันพรุ่งนี้นะคะไทย PBS จะถ่ายทอดสดจากบริเวณท่าน้ำวัดพนัญเชิงติดตามในศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำปี8เวลา 14:05 น.ถึง 16:00 น.ค่ะ